คลิปนี้สิเว้าเรื่องราวของพ่อหัวหน้าวงนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆแม่ๆ FC สุผู้สุคนกันแล้วกันนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ FC เพชรแสงตะวัน Jo2 เว้าเรื่องบอสโจนะคะพี่น้อง เท้าความก็คือเพิ่นเองนะคะ จะได้โพสต์ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดงานด้วยใจ เฮ็ดงานด้วยจิตวิญญาณนะ เฮ็ดงานด้วยศิลปินเลี้ยงชีพนะคะ เอิ้นว่าเอางานศิลป์เลี้ยงชีพประมาณนั้น จนในที่สุดนะคะ พี่น้องได้แตกแขนงออกมาหลายอย่างนะคะ ในความรับผิดชอบของบอสโจนะคะ ที่เพิ่นโพสต์ไว้นะคะ ก็คือบ่ว่าจะเป็นรถแห่ก็สองหน่วยนะคะ แล้วก็มามีวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่มมาอีกเป็นสองวงนะคะ ในที่สุดจนยาวมาเป็นภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพี่น้อง ณ ตอนนี้บอกว่าภาพยนตร์เรื่องคายอ้อได้ปล่อยทีเซอร์ออกมาตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน มาถึงมื้อนี้วันที่ 10 พี่น้อง 5 มื้อ 5 มื้อนะคะพี่น้อง ยอดผู้เข้ารับชม 3 ล้านวิวไปแล้วพี่น้อง 15 วิในการปล่อยทีเซอร์ ทีเซอร์หนังเรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อจะลงสู่จอวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 นี่ล่ะนะคะพี่น้อง ตอนนี้ให้บอกว่ากำลังนับถอยหลังเนาะพี่น้องเนาะ นับถอยหลังไปนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือเดือนเมษา เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎาคม เหลือเวลาอีก 2 เดือนนะคะพี่น้อง เมษา พฤษภา มิถุนา พฤษภาเต็มเดือน มิถุนาเต็มเดือน กรกฎาวันที่ 17 เด้อพี่น้อง ซอยกันไปรับชมพี่น้อง ให้บอกว่าถ้าไปรับชมนะคะ ผู้ใดเข้าไปเบิ่งถือว่ามีโอกาสได้สร้างบุญพร้อมกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าบอสโจเพิ่นวางไว้ว่า ถ้าสมมุติว่าภาพยนตร์เรื่องคายอ้อถึง 1,000 ล้าน เพิ่นสิแต่งไว้เลย 50 ล้านพี่น้อง เพิ่นจะเอาไว้ให้สาธารณกุศล นั่นก็คือสิเอาคืนสู่สังคม 50 ล้าน พี่น้อง ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ดันๆ เด้อ เฮาก็สิได้บุญนำกันเด้ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง 50 ล้านก็บ่ได้มา เอ้ย 1,000 ล้านก็ให้ต้องยอดดันๆ ต้องเป็น 1,000 ล้าน เพิ่นตั้งไว้ว่า 1,000 ล้านนะคะ ถ้าถึง 1,000 ล้าน 1,000 ล้านนั่นก็บ่ได้หมายความว่าเขาพกเขาห่อแต่เพียงผู้เดียวดอกพี่น้อง ค่าใช้จ่ายเพิ่นหลาย แล้วบัดนี้ในเรื่องราวของการที่สิสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องคายอ้อมีหลายช่องทาง บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการที่จะเหมารอบเหมาโรงพี่น้อง เหมาได้นะคะพี่น้อง ไปเหมาเลยนะคะพี่น้อง ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของการเหมานะคะ การที่จะเหมารอบเนี่ยเพิ่นบอกว่าหนึ่งรอบอยู่ที่ 35,000 คะแนนนะคะ ตอนนี้เพิ่นตั้งเป้าหมายไว้ 100 รอบ ณ ตอนนี้ย่างมาฮอด 61 รอบแล้วพี่น้อง แอดเพนเองก็มีมาต้อนมาฝาก 61 รอบนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง เพราะว่าการที่มาจองนี่ ถ้าบอกว่าผู้ใดมีสินค้าห้างร้าน ผู้ใดมีกิจกรรม หรือว่าผู้ใดมีธุรกิจการงานใดๆ บอสโจเพิ่นก็สิโฆษณาให้พร้อมเด้พี่น้อง ไอ้บ้านี่คือจุดดี ให้บอกว่ามาดังมาปังไปนำกันกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อก็แล้วกันนะคะ บอสโจเพิ่นก็ได้โพสต์ขอบคุณนะคะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าขอบคุณท่านที่เหมาโรงภาพยนตร์คายอ้อ ภาพยนตร์ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นผู้สร้าง เพิ่นเป็นผู้อำนวยการสร้างเองเลยเด้อพี่น้อง หมอลำสร้างหนังนะคะ FC สาวน้อยตั้งแต่ยุคพ่อสงกรานต์นะคะ นี่ FC จากตั้งแต่ยุคพ่อสงกรานต์เพิ่นก็มีเพิ่นมาจองนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นแม่ฮักของอีหล่านะคะ ก็คือคุณย่าจ๋าหนึ่งรอบนะคะ อันนี้แอดเวนจะอ่านให้ฟังย้อนหลังไปเลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ แล้วก็มีร้านสนั่นเครื่องครัวอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะคะหนึ่งรอบ แล้วก็มีเฮียแดงสุขสมการค้าขอนแก่นหนึ่งรอบ เฮียพีร้าน PN Shop นะคะ ทุกอย่าง 20 บาท ทุกอย่าง 20 คะแนนที่โคราชหนึ่งรอบ มุ้งจีบเจ๊แอนและเจ๊จอยหนึ่งรอบนะคะ ท่านนายกห้างวีรชัยกำแก้วนะคะ เจ้าของสมุนไพรข่าวตองนะคะ พี่น้องรอบงานทนายเก่งนะคะ พี่น้องทนายเก่งวิสรุตนะคะมณีรัตน์นะพร้อมด้วยสมปองนครไทยสงฆ์นะคะพี่น้องหนึ่งรอบนะคะพี่น้องโอ้มหาสมปองนะคะพี่น้อง แล้วก็พี่อ้อมดีดีโปรดักชั่นนะคะ พี่น้องผู้จัดหมอลำปราจีนบุรีหนึ่งรอบ พี่โอม FC สาวน้อยหนึ่งรอบป๋าช่วยพาม่วนหนึ่งรอบนะคะ พี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องเพิ่นไล่ให้ฟังเบิดได้เด้อเนี่ยพี่แดงต่างแดนสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งรอบนะคะ มามีสามรอบนะคะ พี่น้องมามีนี่สามรอบเลยทีเดียวนะคะ พี่อาร์มรถไทยรถแห่หนึ่งรอบนะคะ พี่เอ็ม Jo2 Official หนึ่งรอบนะคะ เสี่ยกรเสี่ยกรกรชัยสร้างบ้านนะคะเสี่ยกรนะคะสร้างบ้าน Jo2 Official หนึ่งรอบ นายห้างออฟฮักดีหนึ่งรอบนะคะ พี่น้อง พี่น้ำเกาหลีหนึ่งรอบ พี่รัฐฟ้าอิงวะ นอร์เวย์หนึ่งรอบ พี่เบน FC ต่างแดนเหมาหนึ่งรอบ พี่หมีทีมงานแพร่แว่หนึ่งรอบ โอ้ยหนอซื้อกันเลยนะพี่น้อง แม่เฟิร์นนะคะ พี่น้องเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ พี่น้อง หลายแบรนด์นะคะ หลายแบรนด์ดังเหมาหนึ่งรอบค่ายเพลงเศรษฐีหน้าลาวเรคคอร์ดหนึ่งรอบ ทัวร์เกาหลีนะคะพี่น้องยายจีสายจวดหนึ่งรอบ รถแห่ซองดูฮีหนึ่งรอบนะคะพี่น้อง FC บอสโจจากนอร์เวย์หนึ่งรอบนะคะ พี่พรนะคะ อำเภอคูเมืองบุรีรัมย์หนึ่งรอบนะคะ ทีมงานแอร์อุบลหนึ่งรอบ พี่ฝนใจมักมวนหนึ่งรอบ อาจารย์น้ำ บารมีคเนศหนึ่งรอบ เต้ยอินเตอร์เทนเมนต์หนึ่งรอบ พี่สาวนอร์เวย์หนึ่งรอบ วัดศิวดลหนึ่งรอบนะคะพี่น้อง เพจเกษตรทำดีหนึ่งรอบ มาเดียวหนึ่งรอบ โอ้ยเนาะผู้จัดการมาเดียวบ่คะโอ้ยเนาะที่กัดไปที่ไหนเลยเออ หมอลำไม้บันเทิงนะคะ พี่น้อง หนึ่งรอบนะคะ พี่แมนมณีวันสองรอบ พี่มีนสองรอบ ยาวแล้วพี่น้อง พี่รองหนึ่งรอบ เฮียหน่อยหนึ่งรอบ เสียหมูหยองเล็กซิ่งหนึ่งรอบ เสียเล่เต้ยมังเต้เต้นมังกรหนึ่งรอบแม่กาโม FC หนึ่งรอบ เสียนนท์หนึ่งรอบ พ่อการชัยหนึ่งรอบ น้องอมแอมหนึ่งรอบ น้องปอมแปมหนึ่งรอบ น้องอ่างเปาหนึ่งรอบนะคะ นี่มิตรศิลปินนะคะพี่น้อง FC พลังเงียบหนึ่งรอบ FC อีหลาน้อยอุ๋งอิงยืนหนึ่งหนึ่งรอบเฮ้ยคักนะพี่น้อง หนึ่งรอบในราคา 35,000 คะแนน ใครสนใจร่วมสนับสนุนทักหาผมได้เลยนะครับ ระหว่างสี่นะพี่น้อง ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนขอให้ร่ำรวยนะครับ โปรดติดตามพวกเราในโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ในการสร้างภาพยนตร์ครั้งนี้ ของพวกเราครับผมประมาณนั้นนะโอ้พี่น้อง61รอบแล้วนะคะ เหลืออีก39รอบนะคะ พี่น้องซอยๆกันดันๆเด้อพี่น้องเด้อให้มันเต็ม100เด้อพี่น้องคนต้องการ100รอบเท่านั้นนะคะนอกนั้นก็ไปเบิ่งหน้าโรงเลยเนาะพี่น้องเนาะ1,000 ล้านขอให้สำเร็จสมหวังสู้ผู้สู้คนซอยกันดันๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสู้ผู้สู้คนก็แล้วกันนะคะฝากกดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 น้ำในเด้อจ้าเด้อถ้าหากว่าอยากจะสนับสนุนทางช่องก็ Super Thanks นะคะ พี่น้องกดเลยนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพจแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ